เอามื้อนี้เป็นเชฟเนาะเพิ่นว่า
เนี่ยเป็นเชฟทุกคนเลยนี่
<laughs>
โอ้ยเปิดไข่ตกลงแล้วนี่
โอ้ยเอาดีๆเด้อ
โอ้ยเนาะ เปิดโต๊ะกับอันนี้เลย
ไว้ไว้เชฟแนวใดสานี่
อ้าวโอ้ยสิคำเลยทุกคนเวียกกับพ่อเวียกเนาะ
ลูกค้า ถาเลยนี่
นี่ลูกค้ากระทาด้นนะ มาเด้อมาเด้อเครื่องปรุงลงไป
แซ่บๆเด้อ บ่แซ่บนี่ไหม
อ้าว
ไหมไทย
เจตวัฒน์
มึงไปผ่านตาเห็นน่ะนะเปลือกมึงยานี่นะ
เออเปิดไข่
โอ้ย
โอ้ยผักบัวเฮา
โอ้เซฟสมมื้อนี้เนาะ เอาคือบ่ทอดตัวนี้ก่อนให้มันหอมเดี๋ยวจังเอาไข่ลง
โอ้จะเอาแบบนั้นบ่
แม่น
โอ้เอามา
ตีก็ตีนี่
เอาจะตีพร้อมเอานี่ลงเนี่ยว่ะ
ฮะ
พร้อมผักบัว
เออจะก็ตีได้ <laughs> สนด้วย <laughs> สนตัว
โอ้ยมาซอย
สนแท้ เฮ็ดจะได้ก็บ่เฮ็ดเนาะ
นี่แล้วก็ ตีไข่ให้แตกทุกคนโอ้ยนี่เห็นแล้วนี่
นี่ มันก็พื้นฐานนี่แหละปกติ
เนี่ย
อ่ะตีตีไว้
นี่ นะสีสันมาแล้วทุกคนนี่สีมันจะเป็นแนวนี้เห็นป่ะนี่
ไป
มาจวดจวดมานี่
พอฮ้อนแล้วก็ตัวนี้ลงมันนี่
นี่ ฮ้อนแล้วบ่เออโอ้ยยังยังฮ้อนแล้ว เออ
มีควันผมมันจังฮ้อน
เนี่ย ตาหลิว
หอมๆมาจากเอาลง ผักเทียมก็บ่ซอยลงนะ
เด้นี่แหละ ตัวนั้นเฮาตัวเด่นผักเทียมเฮา
มันต้องซอยผักบัวผักเทียมลง
จัดไป อ๋อตอนนั้นหมอมันต้องหอดเขาต้องใส่ตอนหมอมันหอด ใส่ผักบัวหัวแดงผักเทียม <laughs> โคกแกงผักบัว
มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูสองเมนูเนาะทุกคนเนาะไข่
โอ้หอมมาอีก
ไข่ดาวไข่ <coughs> ไข่ดาวไข่เจียว
หอมหอมหอม
ไข่ดาวไข่ผ่อนเลย
แม่นบ่ไข่ดาวไข่ผ่อน โอ้หอมเนาะ
กลัวสิเอาซ้ำน้อย
โอ้ หอมมันหอมเนี่ย
ข้าวเดียวเลย เฮ็ดเป็นแผ่นเด้อบ่เป็นแผ่นนี่ตบบักกู โอ้
เออ
เป็นจะได้
อย่าว่าไล่ว่าซั่น
โอ้ คือมาบ่อยกันเลย มันหมูน้อยเดียว มันคือบนหลาบเลือดนะวะ
เนี่ยหมอเฮามันบ่อยากมันเป็นได มันอยากสาหน่อยนึง มันอยากสาหน่อยนึง
หนึ่งสองสามไป อื้อหือ เมนูที่จอนเฮ็ดกินตลอดเนาะข้าวยังหน่อย ไปหอมเหียนไปสิ อืม สวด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 ไปหน่อย
นี่แล้วแล้วไปแล้ว ต้องชวนไปเที่ยว
อืม เบิ่งแล้วว่าเมนูสไลด์สิแซ่บกว่ากัน มื้อนี้อะมาเมนูตำบักแตงเฮาทุกคนเสียงจอนเปลี่ยนเลยเนาะ
อืม เป็นยังมา
เจ้าเปลี่ยนใจเสียงข้อยก็เลยเปลี่ยนไป
โอ้ เปลี่ยนใจเรื่องยังอีก เห็นเมนูยังนี่
มื้อนี้เมนูเฮาก็คือตำบักแตงอ่าขัวไข่เนาะทุกคนเนาะกินง่ายๆมื้อนี้แต่ว่ายากเป็นยาก
<laughs> โอ้จะเฮ็ดเพชรเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้เผ็ดบ่วะ
มื้อนี้จะเฮ็ดเพชรเนาะโอ้พริกกองเบลอเลย
บ่ได้ได้ข่อยกิน
โอ้เกือบเกือบเบิดทงเลยเนี่ย
กินเผ็ดไปอีกได้บ่ได้เลย
พริกเกือบเบิดทง
โอ้ตายแล้ว
ถือว่าโหดจะเฮ็ดมื้อนี้
ตายแล้วกู ขี้มูกสัตว์บ่จัก
โอ้ย
แฮงเป็นหวัดอยู่เมนู อ่าหยังวะเมนูอันที่หวัดออกเนาะทุกคนเนาะ เผ็ดได้นี่แบบว่า
เฮ็ดแล้ว
เอาออกบ่นี่เอาออกจะได้นี่
บ่บ่บ่ออกเลย
ตาย จะได้มันสิ เผ็ดได้นี่เผ็ดแห้งได้นี่
ก็คิดว่าจะมากเพชรดอกจะใส่ลายลาย
ขอเลือกได้แล้วเที่ยงกันเรื่องผักแตง
จะบ่บอก <laughs>
โอ้
โอ้ พี่เล็กแท้โอ้อันนี้บุเอ้ยทุกคนนี่ เพื่อกำลังซอยบักแตงเด้อทุกคนเด้อนี่ ซอยบักแตงเพื่อสิ
ซอยซอยอะไรทุกอย่างทุกคน
แม่นซอยแล้วก็เพื่อสิเฮ็ดหยังนี่
เพื่อสิไปขับรถเนาะ
ว้ายทุย
ใช่เอาซอยใส่ตั้มตัว
<laughs> สิตำ ขับรถไปตำบ่
แม่น
<laughs> เจ้านี่มักตำบ่นี่เนาะเจ้านี่เนาะ
ขับรถไปตั้ม ขับรถไปตำบักแตง
มาแดงแท้จะเฮ็ดนี่เนาะ
อ๋อ
แซ่บนะกะปิเพิ่นว่า
โอ้
เอากะปิใส่ทุกคนกะปิ
แม่น ลังจกจกจก โอ้เพชรขนาดได้นี่
เผ็ดแหละ ฮอดขั้นตอนการใส่ปลาแดกแล้วทุกคน
มาแดกเข้าไปได้ทุกคน
โอ
ซ้ำสองบว้งพอดี
ปลาแดกคุณเฮ็ด
จะได้คลิปนะทุกคน
แขกบ่ได้รับเชิญก็บินไปบินมาอยู่เนาะ
เอ้ นี่
วอนแวนวอนแวนอยู่ก็ได้
เมนูมื้อนี้เฮาอยากเผ็ดแน่ทุกคนโอ้ยจอนผิดพลาด
โอ้แดงเป็นแดงเลยพี่
ผิดพลาดแล้ว
โอ้ย มาแดงแท้จะเฮ็ด
ผิดพลาดเด้อตัวนี้เด้อบ่แม่นตั้งใจเด้อ ผิดพลาดทางเทคนิค
โอ้
อาจจะเผ็ดแห้ง
โอ้พี่เลือกแท้ โอ้
ซีมขั้นเรื่องเหือแตกเลยอยู่ ได้บ่
อืม
ผ่านบ่
ไปเอา
ใส่ถ้วยได้บ่
ใส่ถ้วยเลย ใส่ถ้วยเลย
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am John เนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้มากินข้าวทุกคน อยากมื้อนี้ก็อยากแปลกๆเลยทุกคนเนาะเพราะว่าเสียงจอนอยากเปลี่ยนขึ้นดังนิดหน่อยเนาะ
Yeah แม่นแนวมันเป็นแนวใด
ถ้าเป็นเสียงนักห้องก็เสียงขึ้นดังทุกคน
อ๋อ
จอนเป็นหวัดทุกคนเลยไข้เริ่มไข้แล้วเนาะ
อ๋อ
แต่ว่ามื้อนี้มาเมนูเฮา อ่าซวงไข่ว่าซั่นให้ซวงไข่เดี๋ยวไปกินกันเลยทุกคนเจอกัน
Yeah สบายดีทุกคนเย
สบายดี สบายดีทุกคนเด้อ
้ สบายดีวู้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am John ทุกคน
เย้
มื้อนี้เมนูเฮาขัวไข่เนาะทุกคนเนาะเมนูแบบดั้งเดิม
นี่นี่ มาแล้วนี่
แต่ข้าวยังหน่อยยังยังหน่อกินตำบักแตงขัวไข่ไปโรงเรียนอืม
แมน กินแล้วก็ไปโรงเรียนแล้วนี่
สุดยอดทุกคนมาลึกฟื้น
นี่มีสองแบบแล้วนี่มีมีไข่เจียว
ความหลัง แม่น
โอ้ยพี่ไข่เจียว
<laughs> ไข่เจียวไข่ดาว
นี่ไข่ดาว
ตอนนี้เป็นจอนเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เป็น
แม่ตัวนี้ใจสุดตัวนี้ดาวเอา
อ่า
เอ้
เอาเริ่มเลยหิวข้าวละ
<laughs> อ่ะมามา
จ้องมาดนเลย
ตำหมักแตงเด้อทุกคนตำหมักแตงนี่มือนี่แล้วก็มีหมักแตงข้าวน้ำนี่ แตงหน่วย
ตอนนี้เอามาเพื่อกันเฟสเนาะทุกคนเนาะ
ไม่แล้วนี่
เริ่มเลยทุกคน
เอามามามา
เดี๋ยวจอนขอซีมฝีมือถอดสมพักเนาะทุกคนเนาะ
จัดเลยจัดเลย โอ้
ขัวไข่ไข่เจียวคน
เอาเลยเอาเลย คอยเจาะไข่เจียวเลยทุกคน
เฮ็ดแน่ได้เลยทุกคนอืม
อุ้ย
มา
คำตุ้ยๆครับตุ้ย
เสียได้
ตุ้ยๆครับ
อืม
เออ เสียเบิ้ง คำตุ้ยๆเลยทุกคน โอ้ โอเค อืม
ผ่านอยู่ อืม
อืม
ไข่ดาวเนี่ยเดี๋ยวก็ จักจิกจิกจิกไปเลย
อืม
อืมเฮ็ดสิบสองก่อน
เอา
ใส่บักแตงเข้าไป
โอ้
โอ้บ่ได้มันต้องบวงไหม
เอาหนึ่งที่มักเล่นนะเอาเอาบวง มักเล่นเอาแน่มักเล่น ผิวยังจะใสเอาผิวรอ
ได้แน่ได้แล้วทุกคน
แมน
โอ้มันได้วะคืออีบ่เนี่ยนี่
เออคือเอาเลย
อืมทุกคนขออนุญาตให้ได้ได้เด้อมามาต้องแต้งขัวไข่
เอา ครับติดตุ้ยทุกคน
ป๋า
นี่ไข่เป็ดกับไข่ไก่นะทุกคนผสมกันนี่
อืม
เนี่ย อืม อืม อืมบุเพเป็นไงเนาะ
อืม
ไข่แน่ทุกคนบุเพ
อืม
อืม โอ้ยเข้ามาเล็กหน่อยมาโรงเรียนนะทุกคน
เล็กหน่อย กำลังเดือดเต็มเหียนทุกคน
งานเราโตมาเดือดโรงเรียน
เอาอีกเนาะ อืมให้ได้ได้แล้ว
เอามามา
เอามาเด้อมาเด้อ
คำติดตัวเลย
ปอนขาวลงเลยบักพริกออกหน่อยหนึ่งหนึ่งมาทุกคนหนึ่งสองสาม
อืม แบบนั้นนะ เอา โอ้ยอย่าโต้งอย่าโต้ง
อืม
ไม่โต้งเด้อ นี่ แบบนี้รสนี่
เกือบพิธาคนเกือบจะมากกว่า
แล้วก็ตักใส่เลยทุกคนเนี่ย
อืม
อืม
เดี๋ยวมาเห็ดขากเลย ป๋า
ทุกคน
เนาะ
ไอ้ยา
โอ้ เนื้อมนุษย์อีเหรอ
อืม
ป่า กาปักแตงในจะหน่อยทุกคน อืม
อืม
มาเลยมาเลย
มาทุกคนมาเนี่ย
อืม
โอ้
งานมั้ง ข่าวฮะ
แล้วมาเอา
อืม
แล้วมาเอาวะค่ะเดียว
อืม ยายมาเอาว่ะ
แน่แน่จะถาม
อืม
เนี่ยทุกคน
เบิดก่อนจะเอา ขอข้ามยายแล้ว ยายพอดปะ
เนี่ย
ยายพอดที่เนี่ย
เอาหัวแบบนี้เลยทุกคนนี่
บ่
อ่ะ
ยายพอดบ่ยายหรอกเนาะ
บ่ใหญ่หรอกนี่
ก็มีแต่พอดีแบบเขากินแบบที่ผิวหนึ่ง
แม่นี่
สองสาม
ไอ้ยา
อืม อืม
อืมอืม อืมอืมอืม
ตำหมักแดงเขาสั่งไข่ดาวอะไรแบบ
เดี๋ยวช้อนขอกัน
ไข่เจียวไม่เขา มันแบบไม่มันมีความนัวของไข่เจียวเนี่ยแต่ว่าไข่ดาวเขา มันไม่จางเลย จางมันนัวแห้ง แม่นบอกทุกคน
เอาลองมึง
อืม มาเลยมาเลย ข่าวแรกนะทุกคนนะ
บุต้องบุต้อง
อืม
ไปเลย นี่ทุกคน คำที่ตุยรสนี่คำใหญ่ๆรสนี่ ต้องแบบนี้เลยเนาะ อุ้ย
อืม จะสีแดงเมื่อเอาเขาอีนี่ มาเลยทุกคนเด้อ
อืม
ขอเฮ็ดได้ด้วยซะ
เฮ้ยคำใหญ่โพดเลย
อ่ะแขนวะ มึงแค้นใคร
มันเหี่ย เข้าปากมัน
แค้นใคร
เหี้ย
มันใหญ่ผลเนาะ ตักอ่อนแน่จังหน่อย นี่ทุกคนได้ได้ได้ อืม โคตรมากเลยเนี่ย เขาโป่งโลก
โอ้
มาหนึ่งสองสาม อืม
อ่ะ อืม
ประมาณน้อยโพดเขา แต่ไม่เอาอีกนิดมา พอดีเนาะบ่นัวเออบ่บ่แสบบ่หยังเออ <laughs>
เนาะ
บ่เค็มบ่หยังอ่ะนะ
พอดี
<laughs>
โอ้
พอดีแสบทุกคน
อือ
อืม
อายา เมื่อเอาเขาก่อน ตอบเนาะ เอาเหรอ
อืมอืม
ฟังนะ
ได้เห็นบาปตัวเอง จะลงเลยตอนยางเมื่อ เอ้า เขาพักยางเมื่อเขาแล้วทุกคนเนาะ เพราะว่า ไว้เด้อไว้เด้อ ว่าจะไปย่างจูบเมียจูบลูกกันเลย เมื่อกี้รถออกมาเหรอพัก มาทุกคน พาพักเมื่อเขาเข้าเรื่องแล้วทุกคนเนาะ ก็ไปเสียเมื่อเอาวะ มาทายแต่ละเทือ jon บอกว่าถือมา หลายๆกว่านี้น้อยหนึ่ง พอกินแต่ละเทือสุดก่อนมันบ่เบิดเนาะทุกคนเนาะเขาเพิ่นก็เลยบ่ถือมาหลาย บัดนี้บ่พอบัดนี้เพิ่นเพิ่นถือเพิ่นถือมาหลาย เนี่ยนี่ก็ ขออนุญาตให้คำใหญ่เลยเด้อ อืม อืม โอ้มาแล้วบ่เนี่ยจ้ะ
มาแล้ว
อืม ไปเอาข้าวเดียวเนาะทุกคนเพราะว่าเฮือนอยู่ไกลๆนี่
อ่ะ อื
สิบปลายลัก
ม อืม มั่วแล้ว
สิบปลายลักหัว
อืม อืม
อืม นี่บานนาว่าให้จะจื้อ มาต้องถือมาหลายๆหน่อยหน่อยหนึ่ง
อืม
เพื่อหนาเลือกให้มันเหลือหน่อยหนึ่ง
เอา สดดูสดสดนี่
มันเหลือหลาย
เอาเข้าไปตุ้ยบ้าง
บ่ได้ข่อยสิตุ๋ย
เนี่ย บ่ได้นะบ่ตุ้ยนะ
<laughs>
อืม
มาเลยทุกคนเด้อ มาเด้อพี่น้องพี่น้องบ่เคย
มา พี่น้อง บอกไป
บ่แต่ว่าแน่นี่เห็นหลายคลิปเบาเลยนะ
อืม
เห็นเขาเบากันหลายคนละ มาเด้อพี่น้องเด้อ เอออยู่ตุรกีเจ้ามีบ่ ขัวไข่นี่
มีแล้วเนาะ
<laughs>
โอ้แหง
ขัวไข่มีทุกบอนเหรอ
แน่น อ่านเนี่ยแล้ว
ขออภัยทุกคน
เอา
ขอบอกกระโพดขอสิไข่น้ำเด้อ
แน่คาคิง ต้มไก่ ทำตุ้ยๆนะทุกคน เนี่ย
อืม อืม
มันต้องคำยังไงแนวนี้
ทำยังไงสักกระดอก
ไงนะมันจะขักเนาะ นี่ กดเลย มา อืม อืม อืมเฮ้ยเออ หมกแป้ง
เสียงลงเลยวะ
อืม หมกแป้ง
อืม น่ากินแบบ มีเสียงนกเสียงหยังนำเนาะทุกคนเนาะ
แม่นธรรมชาติล้วนๆเลย ธรรมชาติบ้านนา
เสียงนกฮ้อง เสียงไดโนเสาร์ย่างไปเถอะทุกคน
อืม
เนี่ย เสียงงูแล่นไปซั่นเนาะ
อืม เสียงจระเข้บ่มีอ่ะ
อืม อืม
นี่ ตรงใหญ่ๆแบบนี้รถเนี่ย
โอ้ เอาเบิ่ง
เนี่ย อันนี้รถ
เอาเบิ่ง
อืม
<coughs> โอ้ คักบ่
อืม คอกคอก
โอ้ สุดเลยทุกคนตำบักแตงขัวไข่
เรือแตกแล้ว
มันเป็นเมนูยอดฮิตเนาะทุกคนเนาะ
แม่
แล้วเขาก็บ่ได้กินด้นเลย ตำบักแตงขัวไข่อะ
ว่า อยู่ไส
อยู่ดี บ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อ ช่วงนี้แล้ว
อืม
แต่ก่อนกินตลอดเด้
ช่วงนี้กินพิซซ่าบ่ กับขาไก่
ฮะ อืม ให้บ่ได้กินคักเลย โดนเทื่อ
มาทุกคนมา
ตอนนี้
โอ้ย
มีแต่แดดส่องตาเนาะ แต่ว่าถึงปานใดจะมาส่องใจกัน
ส่องใจส่องใจกัน
อืม
ส่องได้ปะ
ได้
ส่องกันได้ไหม
อืมเปิดเสื้อ
เอา
พ่อแม่นบ่
โอ้ย มันก็เห็นเบิร์ดเลยเนาะเราไปเปิดเสือเขาออกเนาะ
ถ้าดึกเลยวะ
อย่าคิดเลิกนี่ล่ะ เอ้ทุกคน
ไผกินแบบข่อยนี่คนบอกเจ้า
เออ อืม อืม บรรยากาศเย็นเนาะ
ให้เขาอั่นเปิดเสื้อเฮา
อืม
เปิด เบิ่งใจกัน
เราจะเห็น ห้อยบาทจะอยู่นั่นนะ
ไหวเว้ยตัดออกแล้ว โอ้ แดดส่องตาเด้ เพิ่งมาได้จะสิมาส่องใจกันเนาะ
อืม เขาส่องใจเขาส่องเฟซก็พอแล้ว
อืม แม่นบ่ อืม ซองเฟสก็ดี บ่เอ้ย เขาสิฮู้ว่าเฮ็ดหยังแหน่เลย
โทรหาเขาเลย
โทรแล้ว โทรมื้อเดียว มื้อแหละ
โอ้ เดี๋ยวไล่แล้ว เลิกแล้ว
ยัง
โอ้ย
โอ้บ่เลิกง่ายเลย
เป็นอะไร
สู้มาดน สู้มาดน
โอ้ ยอมแพ้ไปได้
อืม อยู่แล้วบ่ ยังซ้ำเลย ขอแน่เลย
เอา เอาคำติตุ้ยเพิ่นมา
ได้ผลไปจักจะเอาน้ำข่อยบ่ตัวนี้
บ่แล้วเอาคำติตุ้ยเบิ้ง
เบิ่ง
เอาเบิ้ง
เดี๋ยวจอนให้แน่เลยก็
อืม
ขออนุญาตบาดคำ
นี่
โอ้ติ่มลงเบะแน่นี่เลย ขออนุญาตทุกคนเด้อคำกว้างๆหนึ่งสองสาม
โอ้ โอ้ อย่าตวงที่เราโอ้ยเบิดเลยแล้วเนี่ย โอ้ย ข้าอยู่บ่
อืม
น้ำใหญ่เรายังบ่ออกเลยเพิ่นว่า เบิ้งเอาน้ำเบิ้ง
อืม
อืม แบบกินเส้นเวียดเนี่ย อืม
เอาเบิ่งค่ะ
อืม
รถในเขาเอง
อืม ลายผักลาย
น้องอยากเติมน้ำหน่อยหนึงก็ ใครแต่บ่อยากเผ็ดเนาะ หนาสี่โมงปลายมันบ่
แม่นมันก็เลิกโรงเรียนแล้วเนี่ย เลิกโรงเรียนแล้ว วันโมงเลิกโรงเรียนแล้วสี่โมงแล้วทุกคน
ตั้งแต่จะรู้เดินเขาสิเดินโรงเรียนกับยาแต่ข่อยบ่เลิกหาเขาแน่นอน
เดี๋ยวครับ โอ้ย เจ้าหาเดียวใจเดียวเนาะ
แม่น
โอ้ครับครับครับ ว่าอิ่มเนี่ย
คลิปมื้อนี้เฮาก็ พอส่ำนี้ก่อนแล้วทุกคนเนาะ
มาแล้วทุกคน
อยู่แหละทุกคน
เออ
ไข่ประมาณแปดหน่วยเนาะกับบักแตงสองหน่วยสี่หน่วย
สี่หน่วย
อืมแต่ว่าบ่เบิดเนาะเหลือส่ำนี้ทุกคนน้อยหนึ่ง ขอบใจเด้อขอบใจทุกคนขอบใจอ้ายๆเอื้อยๆที่เข้ามา support jon เด้อทุกคนเด้อ
แม่แล้ว
ขอบใจที่เข้ามารับชมคลิปจอนเด้อทุกคนเด้อ้
เย นี่
ขอให้ทุกคนมีความสุขมีความเจริญค้าขายรุ่งเรืองเด้อทุกคนเนาะ
หน่อยแม่แล้ว
ได้แฟนผู้ดีสู่ผู้งามว่าซั่นเนาะอืม
หน่อยลำรวยลำรวยเด้อสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเด้อ
เด้อ โอเคสำหรับมื้อนี้มักก็กดใจ
เอาถึงใจก็ไลค์กดแชร์นำเด้อ
กดแชร์ โอเคมื้อนี้สองคนเฮาขอลาไปก่อนทุกคน
เย้
สบายดี
สบายดีเย้ บ๊ายบา
<coughs> โอ้ย
ย
โยโยโย
โยโยโย